จังหวัดเลย เมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่งดงาม เช่น ภูกระดึง ภูหลวง และภูเรือ และยังเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Love on Route เส้นทางรักของกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้มีประเพณีที่สำคัญโดดเด่นแตกต่างไปจากถิ่นอื่น ซึ่งได้แก่ ประเพณีแห่ผีตาโขน ซึ่งจัดเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญประเพณีใหญ่ หรือที่เรียกว่างานบุญหลวง หรือบุญพเวทซึ่งตรงกับเดือน 7 มีขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลย และจัดเป็นการละเล่นที่ถือเป็นประเพณีทุกปี เกี่ยวโยงกับงานบุญพระเวท หรือเทศมหาชาติ ประจำปีพระธาตุศรีสองรัก ปูชนียสถานสำคัญของชาวด่านซ้ายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันดาลไทย Inspire by ไทย รายการที่นำเสนอภูมิปัญญาของคนไทย อัตลักษณ์ของชาติ มาเป็นแรงบันดาลใจ ในการสร้างธุรกิจอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจค่ะ หัตถกรรมเครื่องจักสานเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนที่สำคัญยิ่งต่อการดำรงชีวิต เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นภูมิปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคนในท้องถิ่น ที่ใช้ภูมิปัญญาสามารถนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน มาประยุกต์ทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน สะท้อนให้เห็นความรู้ที่สะสมสืบทอดกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน หรือที่เรียกกันว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น พูดถึงความเป็นมาเป็นไปของผลิตภัณฑ์ตรงนี้หน่อยค่ะ การจักสานเราเริ่มมาได้ยังไงคะ
นี่ก็เริ่มมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรานะครับที่ภูมิปัญญาของชาวบ้านเรา เมื่อก่อนก็ทำจักสานมาตลอดเลย ต่อมาผมก็มาเรียนรู้ ออกแบบต่างๆออกมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี 42 มาแล้วเริ่มตั้งกลุ่ม เริ่มทำเป็น หลายรูปแบบขึ้นมา เป็นพวกกระเป๋ากระติบข้าวกล่องกระดาษทุกอย่างทำขึ้นมาเลย
ค่ะ
แล้วแต่ทางตลาดเขาต้องการแบบไหนก็เราก็ผลิตขึ้นมาตามเขาต้องการแนะนำเรามาด้วยอย่างเงี้ยติดต่อกันมาเรื่อยๆก็มาแนะนำให้ทำเป็น เป็นผีตาโขนขึ้นมาก็ได้แนวคิดเรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของจังหวัดเลยเรานี่มันเป็นยังไงเอาตัวไหนมาเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเลยที่คนเขาเห็นแล้วเขาว่าเอ๊ะตัวนี้เป็นของเมืองเลยอย่างนี้นะครับก็เลยเอาผีตาโขนดึงตัวนี้มาทำ
ค่ะ
นะครับเมื่อก่อนก็เป็นจุ่มนะครับตัวกระดาษทิชชู่ผีตาโขน
ค่ะ ตัวนี้
ก่อนจะมาเป็นตัวนี้แล้วก็ มันจะมีเตียฝาจะไม่มีหัวอย่างนี้เราทำขาวอยู่ตลอดจมูกนี่ก็จะไม่มี
ค่ะโอ้ดึงออกเลย
จะเป็นลายธรรมดาได้
ค่ะ
<laughs> ต่อมากันท่านก็เลยให้แนะนำว่าทำเป็นตะโขนผีตาโขนได้ไหมก็เลยมาแนะนำให้ทำแล้วก็มาทำแล้วก็มาทำแบบนี้เนี่ยท่านเอาไปเสนอก็ได้เหรียญทองมา
ค่ะ
ต่อมาเราพัฒนาเอามาเอาจมูกใส่ตัวนี้ขึ้นมาอีกมันก็จะเป็นดูดีขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ ค่ะ อาจารย์คะอาจารย์ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะถึงกลายเป็นผีตาโขนแบบนี้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รางวัลเหรียญทอง
แรงบันดาลใจนี่ก็อยากจะให้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเลยนะครับคิดเห็นผีตาโขน
ค่ะ
ก็เลยว่าลองทำลองดูก็มาปิดวาดรูปนั่นแหละทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่ต้องวาดได้ไหมเอาแค่สานเป็นรูปผีตาโขนขึ้นมา ผมก็หนักใจมันก็เลยมาทำลองดู
อาจารย์มีความภูมิใจยังไงคะที่เราสามารถนำเอาอัตลักษณ์ของจังหวัดเลยใส่ไปในผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้ขนาดนี้ค่ะ
ครับแล้วก็ภูมิใจที่ทุกคนเห็นว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเลยแล้วก็ภูมิใจที่ได้สอนให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้ตัวนี้สืบทอดต่อไป แล้วก็ไม่ใช่ว่าโรงเรียนเดียวที่เดียวทุกอาชีพทุกกลุ่มที่ไหนมาจะให้ไปสอนให้ แล้วก็ความภูมิใจมากที่ได้ ความรู้ตัวนี้ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เรียนรู้ตรงนี้ครับ
สำหรับวันนี้รายการบันดาลไทย Inspire by ไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเรื่องราวของศูนย์บันดาลไทยและสาระดีๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการนำต้นทุนทางวัฒนธรรม มาเพิ่มคุณค่าทางสังคมและมูลค่าทางเศรษฐกิจนำไปสู่การพัฒนาชุมชน พัฒนาประเทศและสังคมอย่างยั่งยืน สามารถติดตามชมได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ที่นี่ที่ Now 26 ค่ะหรือสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของศูนย์บันดาลไทย สามารถติดต่อไปได้ที่กลุ่มพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมกองกลาง สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมโทร 024228909 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ